สวัสดีครับผมออนะครับกับช่องอ๋อแกนิคก็ช่วงนี้นะผมมีงาน DIY เยอะละแล้วก็มันจะมีงาน DIY เกี่ยวกับงานไม้งานเหล็กด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ผมมีข้อจำกัดอยู่ที่งานเหล็กนะซึ่งบางทีเนี่ย มันต้องใช้ความแข็งแรงแต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์ในการทำการเชื่อมนะครับเชื่อมเหล็กก็ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาหาตู้เชื่อมสักหนึ่งตู้นะไว้ใช้งานที่บ้านแบบราคาไม่แพงนะครับเอาไว้ติดบ้านเผื่อเวลาซ่อมหรือว่างาน DIY อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้างช่างนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมมาอยู่ที่โฮมโปรนะเดี๋ยวจะมาลองเลือกซื้อดูนะครับว่าตู้เชื่อมแบบไหนเนี่ยมันจะเหมาะกับผมสำหรับมือใหม่ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่โฮมโปรสาขาพระราม2นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะฮะด้านหน้าตอนนี้ก็จะมีบูธของทางพัมคินอยู่นะครับซึ่ง โอเคเลยผมใช้ของพัมคินอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับเราไปถามเขาดู
สวัสดีครับปั๊มคิดครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับผม
ครับผมก็พอดีว่าอยากจะได้ตัวตู้เชื่อมครับแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นแบบงานช่างแบบผู้รับเหมานะฮะแต่ว่าอยากจะได้แบบทำ
ครับ
DIY เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผมตอนนี้นะครับทางพัมคินนะครับจะมีตู้เชื่อมนะครับอยู่ทั้งหมด3รุ่นนะครับรุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่นของ Eco นะครับ140 พัทนะครับรุ่นที่2 Super 140 แอมป์รุ่นที่3นะครับจะเป็นรุ่น Scorpion Super 160 แอมป์ทั้ง3รุ่นนี้นะครับใช้งานแตกต่างกันรุ่นนี้ใช้ในงานที่ค่อนข้างหนักรุ่นนี้ก็จะใช้งานปานกลางนะครับแต่ถ้างาน DIY นะครับจะใช้เป็นรุ่นนี้
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยครับมันใช้งานยังไง
ตัวนี้ครับเป็นปุ่มปรับกระแสไฟครับตัวนี้เป็นตัวช่วยละลายลวดนะครับช่วยหลอมละลายลวดนะครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าของเราหมุนเยอะๆนี่คือมันจะละลายได้เร็วอย่างนี้ไหม
ละลายได้เร็วขึ้นเชื่อมได้เร็วขึ้นนะครับ
อันนี้คือเปิดเครื่องเหรอครับ
อันนี้เป็นปุ่ม VRD ครับผม VRD เนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันเวลาไฟดูดนะครับในขณะที่ว่าปรับเปลี่ยนลวดนะครับผม
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าของเราเปิดทิ้งเปิดไว้แล้วของเราจะเปลี่ยนลวดในตอนนั้นก็คือ
เปลี่ยนได้เลย
ไม่โดนดูด
เราจะไม่โดนไฟดูด
อ๋อครับ
ถ้าเราเชื่อมงาน DIY
อันนี้เปิดตรงไหนอะครับ
เปิดด้านหลังครับ ปุ่มจะอยู่ด้านหลัง
อ๋อปุ่มอยู่ด้านหลังครับ
นะ ครับผมปุ่มเป็นปุ่มเปิดเครื่องปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้ถ้าในกรณีที่คุณผู้ชายเชื่อมนะครับเป็นงาน DIY ก็จะปรับไฟอยู่ประมาณนี้ ลวดขนาด 2.6 นะครับ ไม่เกิน 80 นะครับอันนี้ผมปรับไปให้ 80
อืมครับ
79 80 ประมาณนี้ Arc Force เนี่ยครับจะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าเราเชื่อมกระแสไฟเยอะเราก็ปรับเปอร์เซ็นต์ให้มันเยอะ
ครับ
นะครับผมแต่ถ้าเราเชื่อมกระแสไฟน้อยเราก็ปรับเปอร์เซ็นต์น้อยๆอันนี้ดูตามความเหมาะสมของชิ้นงานแล้วก็เนื้องาน
อ๋อ อืมแล้วก็ไอ้ปุ่มการดูดนี่คือของเราก็ควรจะเปิดไว้ตลอด
ครับ
อย่างนี้เลย
ใช่ครับควรเปิดไว้ตลอดนะครับ1มีประโยชน์ก็คือ1ในช่างเชื่อมมือใหม่หรือช่างเชื่อมงานบ้านนะครับผมควรเปิดไว้ตลอด
อ๋อ
นะครับผม
ครับ
นะครับ
แล้วตัวนี้มีอุปกรณ์ของแถมอะไรยังไงบ้างอะครับ
อุปกรณ์ของแถมนะครับเบื้องต้นจะมีสายเชื่อมทางพัมคินให้มา3เมตรสายกาวตัวนี้อยู่ที่1เมตรแล้วก็จะมีหน้ากากกันสะเก็ดนะครับกันป้องกันควันนะครับจากธูปเชื่อมนะครับตัวนี้พัมคินก็จะมีมาให้ด้วย
และไอ้พวกตู้อื่นๆนี่มันต่างกันยังไงอะครับ
ตัวนี้นะครับ140แอมป์นะครับผมตัวนี้จะใช้กระแสไฟได้มากขึ้นนะครับตัวเก็บประจุนะครับแล้วก็ตัวจ่ายประจุหมายถึงว่าตัวเก็บประจุไฟนะครับแล้วก็ตัวจ่ายประจุไฟของเขานะครับจะใหญ่ขึ้นครับจะสามารถเชื่อมต่อเนื่องได้มากขึ้น
เชื่อมต่อเนื่องนี่หมายถึงว่าคือเชื่อมยาวๆอย่างนี้แหละครับ
หมายถึง ยาวๆลากยาวๆนะครับระยะเวลายาวๆนะครับกึ่งช่างกึ่งบ้านประมาณนี้
ก็ แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ตัวนี้จะเป็นงานช่างนะครับผมตัวนี้สามารถเชื่อมลวดใหญ่ได้เลย นะครับผม
อ่า
ใช่
โอเค
นะครับผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้างานบ้านผมจะแนะนำเป็น DIY ถ้ามากกว่าถ้าไม่ค่อยได้ใช้งาน
อืมครับ
เชื่อมต่อเติม
ครับอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้โปรโมชั่นครับปกตินะครับจะอยู่ที่ 4,590 บาทครับตอนนี้ครับทางพัมคินนะครับลดราคาเหลือเพียงแค่ 3,390 บาท
ก็น่าจะเอาเป็นตัวนี้
ได้ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ตู้เชื่อมมาแล้วนะครับเป็น Eco 140 พัทนะครับก็อันนี้น่าจะเหมาะกับผมสุดละเพราะว่าไม่ได้ทำงานแบบ หนักๆนะครับเป็น DIY อยู่ที่บ้านโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยครับตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะหลังจากที่ผมไปซื้อตู้เชื่อมพัมคินจากที่โฮมโปรมาเมื่อวานนะครับคือตอนนี้ทางพัมคินของเขามีโปรโมชั่นใหม่นะครับเมื่อซื้อตู้เชื่อมปุ๊บเนี่ยจะมีแถมตัวหน้ากากมาด้วยนะครับนี่นะฮะหน้ากากนี้ก็คือสวมหัวได้เลยนะรูปทรงแบบสวยมากเลยนะครับดูสปอร์ตมากนะครับสีส้มๆนะฮะเวลาของเรา ดูงานเนี่ยเราก็เปิดใช่ไหมฮะเวลาเราจะเชื่อมปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดเพื่อที่จะกรองแสงรักษาสายตาของเรานะครับผมชอบนะโปรโมชั่นตัวนี้ครับมีตั้งแต่วันนี้นะจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน 2563 ปีนี้นะครับก็ไปหาเลือกซื้อได้จากทางโฮมโปรทุกสาขาซื้อตู้เชื่อมก็จะแถมตัวหน้ากากมาด้วยนะครับสวยนะฮะ ที่ผมไปซื้อตัวตู้เชื่อมนะครับคือตอนนี้ผมมีปัญหากับตัวเก้าอี้ตัวนี้ครับเก้าอี้พลาสติกนะครับคือตอนนี้ผมตัวใหญ่มากเวลาผมนั่งทำงานนะครับเวลานั่งเก้าอี้พลาสติกตัวเล็กๆเนี่ยมันค่อนข้าง เตี้ยไปนะครับแล้วก็มันรู้สึกปวดหลังนะครับ เวลาทำงานก็เลยแบบว่า มันปวดเมื่อยมากๆเลยนะฮะก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเก้าอี้ตัวใหม่นะเป็นเก้าอี้เหล็กเลยแล้วก็ปูด้วยแผ่นไม้ด้านบนนะครับส่วนความสวยงามเนี่ยเอาเน้นใช้งานพอนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้เชื่อมมานานมากๆเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ของเราจะมาทำเก้าอี้กันนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าหน้าตาหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ ครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะรอยเชื่อมของผมมันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ฝีมือก็ได้ประมาณนี้นะ แค่เชื่อมติดนี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมมานาน มันยังไม่สวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะไปทำการพ่นสีต่อนะฮะ พอพ่นสีเสร็จผมก็จะเอาแผ่นไม้มาประกบและยึดน็อตเข้าด้วยกันนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ไปพ่นสีกันต่อครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมเก้าอี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตัวตู้เชื่อมนะฮะหลังจากที่ผมได้ลองใช้ดูแล้วเนี่ยตู้เชื่อมใช้งานได้ง่ายนะฮะก็ทำการปรับไฟธรรมดาเลยนะครับแล้วก็มันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มการดูดนะฮะที่ควรจะเปิดไว้ตลอดเวลาซึ่งฝึก safety ขึ้นมาสำหรับช่างมือใหม่ก็อุปกรณ์ safety ก็ใส่รองเท้าถุงมือนะครับแล้วก็เวลาพูดถึงเรื่องเชื่อมเนี่ยผมจะกังวลอีกอันหนึ่งก็คือกลัวเจ็บตานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเชื่อมเนี่ยผมเวลาเชื่อมไม่เป็นเนี่ยฮะก็จะมีพวก มันจะรู้สึกแบบเจ็บตากลางคืนจะนอนไม่ค่อยหลับนะครับแต่ว่าตอนนี้นะทางพัมคินเนี่ยเขามีแถมโปรโมชั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวหน้ากากกรองแสงนะฮะคือเขาจะคุมรอบเลยเวลา เชื่อมไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีการตัดแสงให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ไอ้ที่แบบคุมอย่างเงี้ยกันไอพวกกันไอเข้ามาด้วยนะครับทำให้เราเจ็บตานะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะเมื่อกี้ผมเชื่อมไปปุ๊บเนี่ย คือแบบเชื่อมต่อเนื่องใช่ไหมฮะ ไฟมันไม่ตะกุกตะกักไงเชื่อมต่อเนื่องลวดก็ไม่ติดกับตัวเหล็กนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดว่ามีติดบ้านไว้สักเครื่องหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาเราเชื่อมงานเล็กๆน้อยๆเงี้ยครับมันก็สามารถทำได้เราไม่ต้องไปจ้างช่างนะฮะช่างบางทีเขาไม่รับงานเล็กๆน้อยๆหรือบางทีเขารับเนี่ยเขาก็รับแพงนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ